สนับสนุนโดยแว็กซี่ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนังเป็นที่นิยมแพร่หลาย ยาสีฟันเทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันใช้นิดเดียวปากสะอาด เจนไหนยังไงก็ปีโป้ปีโป้อร่อยได้หลากอารมณ์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเที่ยงอมรินทร์นะคะ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับคุณนพจรส ดิฉันอารีรัตน์ พร้อมล่ามภาษามือวันนี้คุณกันชุยาค่ะ
และวันนี้อยากให้คุณผู้ชมเปิดข่าวเที่ยงอมรินทร์ทีวีนะครับเพื่อติดตามปฏิบัติการช่วยเหลือสามชีวิตที่เป็นคนงานอยู่ในอุโมงค์ก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงในพื้นที่ปากช่องเราทราบกันดีเมื่อวานเนี่ยมันถล่มลงมาล่าสุดเมื่อเช้าคือมีการเอาเครื่องไปจับสัญญาณชีพแล้วเจอด้วย
ใช่ค่ะ ก็เท่ากับว่าทั้งสามคนน่าจะยังมีชีวิตอยู่นะคะ
อืม ครับ
แต่ว่าการทำงานเนี่ยมันยากตรงที่ว่าถ้าเอารถตักดินน่ะไปตักหน้าดินออกอย่างเดียว ดินที่อยู่ข้างบนที่มันออดอยู่แล้ว มันก็จะร่วงลงมาปิดปากทางเข้าซ้ำอีกเพราะฉะนั้นเขาเลยต้องวางแผนอย่างระมัดระวัง
อืม ครับ อืม
เพื่อไม่ให้คนข้างในอ่ะได้รับความกระทบกระเทือน และยังคงมีอากาศที่จะสามารถหายใจได้
ใช่เพราะถ้าเข้าไปขุดข้างในหนึ่งคือเสี่ยงว่าข้างบนจะถล่มลงมาแล้วกลัวว่าถ้าตักไปแล้วไปไปโดนไอ้แขนตักเนี่ยไปโดนร่างของคนที่ถูกถล่มทับอยู่ด้านในก็จะบาดเจ็บหนักกว่าเดิมแต่ถ้าตักจากข้างบนมันจะถล่มลงมาไหมตอนนี้กำลังวางแผนกันอย่างเร่งด่วนนะฮะเพราะนี่คือภารกิจแห่งชีวิตเดี๋ยวมาตามเต็มๆกับข่าวเที่ยงอมรินทร์ทีวีนะครับ
อืม ค่ะ ไปดูที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ มีคนเขาขับรถไปเที่ยว ปรากฏว่าเจอคันข้างหน้า ขับปาดไปปาดมา ซ้ายทีขวาที พอคันข้างหลังจะแซงก็ไม่ยอมให้แซง สุดท้ายพอไปจอดเจอกันได้ตรงสี่แยกก็ต้องลงมาเคลียร์กันสักหน่อย ดูภาพตอนที่ขับกวนไปกวนมาหน่อยค่ะ ปืนเอามาจากไหนทำเองหรือไปสั่งซื้อออนไลน์หรือยังไง
ครับ อืม
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลย ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วอยู่ๆโดนยิงเฉยเลยค่ะ เพื่อนที่ไปด้วยกันยังงงเลยว่าเฮ้ยโดนยิงได้ยังไง เพราะว่าตอนนั้นตั้งใจจะขี่รถไปส่งญาติตรงทุ่งนา แต่อยู่ๆโดนดักยิงกลางทาง หลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นค่ะ ทางตำรวจไปตรวจ
ของตัวเอง
ใช่
โอ้ยดูสิ
ทีนี้มองหน้ากันยากแล้วนะเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์จะฆ่ากันตายภายในบ้านเนี่ยแหละค่ะ
โอ้ ครับ อืม
เดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูข่าวนี้ต่อกันแล้วกันอันนี้รักกันค่ะผู้หญิงเนี่ยรักผู้ชายมากแต่ผู้ชายไม่รักเพราะบอกว่าพออยู่ด้วยกันแล้วเขาชอบทำร้ายร่างกายตลอดเลยก็เลยอยากจะแยกทางกัน
อ๋อ ใครทำร้ายใคร
ผู้หญิงผู้ชายบอกว่าผู้หญิงอ่ะตบตีข่วนทำร้ายมาตลอดเลยก็เลยอยากจะแยกทางกันทีนี้เนี่ยพอทะเลาะกันกลางทางผู้ชายก็จะทิ้งผู้หญิงลงตรงนั้นแต่ผู้หญิงบอกว่าไม่ไป
ทำร้ายผู้ชาย
จะให้ตำรวจพาไปส่งก็ไม่ไปหนูก็อยากจะไปกับพี่เขาเหมือนเดิมให้หนูไปกับพี่เขาเถอะหนูรักเขา บก
ถ้าพลิกไปเออสิบเมตร
พลิกไปอีกทางนึงอ่ะ ลงน้ำเลยนะมืดตึ๊บเลยกลับมาดูที่กรุงเทพมหานครค่ะออกกำลังกายให้สภาพร่างกายแข็งแรงแต่ว่าอยู่ๆในระหว่างที่ออกกำลังกายอยู่ในสวนสาธารณะเกิดอาการวูบแล้วก็ชักเกร็งขึ้นมารปภ.ต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็โทรหารถพยาบาลอย่างเร่งด่วนค่ะ
ครับ สอนมาตัดข้ามถนน
อืม
แล้วก็ล้ม
แล้วก็ล้มแล้วถนนมันเปียกลื่นด้วยนะตอนนั้นน่ะ
อืม อ๋อ
ไปดูที่จังหวัดระยองนะคะอันนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามเลนเช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าถูกรถพยาบาลที่เขากำลังรีบไปรับส่งผู้ป่วยเนี่ยขับมาแล้วก็เกิดอุบัติเหตุชนเข้ากลางทางเหมือนกันเลย
ครับ
กล้องวงจรปิดเห็น
ก็ ก็มันเป็นสะพานไม้อ่ะ
ค่ะคือแกค้งอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันก็ขับมาได้เรื่อยๆจะพ้นจะไปถึงทางนู้นแล้วแต่พอไม้หักปุ๊บมันเหมือนโดมิโนอ่ะมันก็หักปุ๊บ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 
โอ ครับ อืม อืม โอ้โห
เรียงต่อกันรถเอียงไปทั้งแถบเลยค่ะ
โอ้ถ้าถ้าพี่เจอจุดยูเทิร์นที่เขากั้นไว้เนี่ยพี่ต้องหันรถชนไอ้ผนัง barrier ที่เขากั้นไว้เลยไหมมันก็ต้องเชื่อสายตาตัวเองด้วยหรือเปล่าคุณผู้ชมจากเรื่องนี้พามาดูสถานการณ์น้ำท่วมนะฮะโดยเฉพาะในพื้นที่สุโขทัยก่อนจะลงพื้นที่ไปอยากให้คุณผู้ชมลองดูแผนผังน้ำก่อน ผังน้ำปิงวังยมน่านตอนนี้มวลน้ำไหลมาจนถึงจังหวัดสุโขทัยแล้วนะฮะจังหวะนี้อ้าวลองแสกด้วยแล้วมันไม่ควรจะเสียปล่อยทิ้งไว้สองวันเต็มๆขนาดนี้
ค่ะ ที่สมุทรปราการค่ะสะพานไม้สำหรับใช้สัญจรกันภายในชุมชนสะพานไม้ให้คนเดินข้ามหรือว่ารถขนาดเล็กรถจักรยานอ่ะเต็มที่ก็รถมอเตอร์ไซค์พอรถใหญ่อยากจะขับผ่านไปบนสะพานไม้มันไปไม่ได้เลยเกิดภาพแบบนี้ค่ะ
ครับน้ำมวลนี้ทั้งหมดนะครับจะถูกไหลไปยังพื้นที่ทุ่งทะเลหลวงนะครับซึ่งเป็นจุดรับน้ำทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลวังใหญ่นะครับเหมือนเป็นต้องรับผิดชอบส่วนหนึ่งนะครับต้องแบกรับความลำบากนะครับเพื่อให้ระดับน้ำในพื้นที่ตัวจังหวัดสุโขทัยเกิดการลดตัวลงครับและนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องเนม
พานุพงศ์
น้องเนมพานุพงศ์สุรภาพเนี่ยนะฮะแล้วดูสถานการณ์ถามว่าหลังจากน้ำที่ศรีสำโรงที่มันทะลักออกมาเนี่ย ถ้ากั้นไม่ไหวมวลน้ำจะไปไหนต่ออ้าวลองดูนะฮะหลังจากศรีสำโรงปั๊บที่ต้องเจอถัดมาก็คือมีฝนตกพรำๆมาตลอดเวลาถ้าพูดถึงมันไม่น่าจะเกิดไฟไหม้ได้ง่ายขนาดนี้
อืมแต่พอไฟเนาะมันติดแล้วมันก็ลามเร็วก็เลยเกิดภาพอย่างที่เห็นกันเจ้าหน้าที่ก็ทำอย่างเต็มที่ส่วนภาพนี้ไม่อยากให้เห็นแล้วก็ไม่อยากให้เกิดเลยค่ะคุณผู้ชมเด็กตัวกระเปียกเดียวแต่ว่าสิ่งที่ถืออยู่ในมือคือบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็ยืนดูดอยู่ดูดอยู่ที่หน้าสถานบันเทิงด้วย
อืม ครับ อืม ครัวของเด็กคนนี้ไหม คุณผู้ชมอมรินทร์ทีวียังตามเรื่องนี้ต่อนะแต่ช่วงนี้พักแป๊บเดียวแล้วช่วงหน้าจะพาขึ้นเหนือไปดูที่เพชรบูรณ์เขาบอกว่า เจ้าหน้าที่อบต.กับนายช่างซัดกันนัวเลยเกิดอะไรขึ้นริมถนนแบบนี้เดี๋ยวตามเต็มๆช่วงหน้าฮะ
โครงการ Blue สุขุมวิท แปดสิบเก้า คอนโดมิเนียมใหม่พร้อมอยู่ใกล้ บี ที เอส อ่อนนุชต่อเดียวถึงอโศกและสยามเริ่ม สองจุดหกเก้า ล้านจาก Grand Unity Development
จอดเลยครับ
พ่อมาเองเลยเหรอ
ก็พ่อกลัวหนูไปสัมภาษณ์งานไม่ทัน
ได้ทำเพื่อลูกเป็นความสุขของพ่อแม่
หนูทำได้อยู่แล้ว
ใส่ใจตัวเองเพื่อได้ทำสิ่งที่รัก Ensure Go แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่งที่มี เอช เอ็ม บี และโปรตีนคุณภาพดี สาม ชนิด โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ
พ่อคะสัมภาษณ์งานผ่านฉลุยเลยค่ะ
พ่อว่าแล้วหนูต้องทำได้
ใส่ใจคนที่เรารักด้วย Ensure Go
นี่คืออนุภาคของบุหรี่ไฟฟ้า ด้วยความเล็กของมันจึงเข้าสู่ร่างกายไปทำลายคุณได้ง่าย บุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าที่คิด
นมแคลเซียมสูงต้องคาร์เนชั่น ยู เอช ที
คุ้มชัวร์
ลองเลย
สามสิบ ปีโลตัส ขอมอบของขวัญแทนคำขอบคุณ มอบความสุขสุดพิเศษกว่าครั้งไหน
ขอบคุณจากใจ
สามสิบ ปีโลตัส
อยากยิ้มออร่าใหม่ Colgate Optic White Purple ช่วยปรับโทนสีเหลืองบนผิวฟันทันทีหลังใช้ เพื่อให้คุณยิ้มออร่าได้เต็มที่ ใหม่ Colgate Optic White Purple ใช้บริการที่ศูนย์บริการโตโยต้าให้คุณลุ้น feel สุดว้าวโตโยต้าก้าวสู่ feel ดีๆ มอบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ความสุขลุ้นรถใหม่ถึง สี่ คัน และรางวัลอีกมากมายถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ที่ศูนย์บริการโตโยต้า
นมแคลเซียมสูงต้องคาร์เนชั่น ยู เอช ที
คุ้มชัวร์
ลองเลย
สวัสดีค่ะ มาเริ่มกันเลยไหมคะ
ผมหยุดเห็นผงแซบไม่ได้อะ
ใครก็หยุดแซบไม่ได้ เค เอฟ ซี แซบ Festival เริ่มต้น เก้าสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้
Power by Fair งานแฟร์เครื่องใช้ไฟฟ้าสมบูรณ์แบบ ครบจบในงานเดียว พร้อมโปรดีที่ไม่ช็อปไม่ได้แล้ว Power by Fair สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึง แปด กันยายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
สนับสนุนโดย ยาหม่องตราถ้วยทอง ทาถูทาถู ยาหม่องตราถ้วยทอง ทาถูง่ายๆได้ทุกเจน ยาหม่องตราถ้วยทอง ดีนี่สบู่เหลวอาบสระออร์แกนิกสูตรใหม่ เทคโนโลยีออร์แกนิก Aqua Active ชุ่มชื้นยาวนาน
สวัสดีครับ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของถนนหนทางที่อยู่ข้างหลัง
ครับ
เวลาจะทำถนนเนี่ยตามอบตต่างๆ ก็ต้องมีการจ้างผู้รับเหมาเข้ามา
อา
แล้วก่อนที่จะส่งมอบให้กับอบตก็ต้องมีการไปตรวจสอบก่อน เหตุการณ์นี้ผู้รับเหมากับนายช่าง คือแทนที่จะคุยกันดีๆ แต่เหตุการณ์นี้เนี่ยผู้รับเหมาเปิดฉากสาวหมัดก่อน
อืม
จนนายช่างถูกชกต่อยไป ปมมาจากเรื่องการที่ชาวบ้านเขาบอกว่าช่วยมาตรวจสอบหน่อยสิ
ครับ
บอกว่าถนนเนี่ยนะมันไม่น่าจะมีเหล็กสักเส้น
อืม
อืม
พอไปตรวจสอบได้เลือดเลยครับ
แต่มึงต้องทำงานให้เสร็จอ่ะ
ไม่กลัวใครผมชีวิตผมคนเดียว
อ่ะทำไมอ่ะมึงมามึงมี
ไปทำร้ายร่างกายเขาแบบนี้ผิดกฎหมายนะฮะ แล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยเหมือนกัน ฐานทำร้ายร่างกาย สุดท้ายต้องไปว่ากันที่โรงพัก อ้าว คุณผู้ชมฮะ เรื่องราววุ่นๆของวัยรุ่น คือแหม่กะว่าผู้หญิงเขา เขาจะมามือเปล่าเหรอ เขาไม่ได้เอาหัวใจมาฝากเอาผัวมาฝาก
ใครจะไปทำให้ เออ
เออ
ฝากรอยช้ำไว้ที่หน้าเลยแล้วเหตุการณ์นี้ไลฟ์สดตลอดเวลาด้วยน่ากลัวมาก
อืม ครับ
ข่าวเล่าเรื่องนอกเรื่องข่าววันนี้พาไปกินหลายอย่างนะครับ ทั้งโรตีแป้งนาน
อืม
เออ
แล้วก็เนื้อทอด หอมอร่อยมาก เที่ยงแบบนี้ติดตามได้ครับ ข่าวเล่าเรื่องนอกเรื่องข่าวครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวเล่าเรื่องนอกเรื่องข่าวอยู่กับแยมมาศปรียานะคะ เปิดมาด้วยบรรยากาศสไตล์อินเดียแบบนี้ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชิมโรตีอร่อยอร่อยที่จังหวัดสตูลกันค่ะ กับโรตีนานค่ะ โรตีนานชื่อคล้ายโร เอาใจสายเนื้อทอดกันหน่อยแล้วกันนะคะ ร้านเนื้อทอดอร่อยอร่อยที่โพธารามค่ะ จัดมาให้ถึงหน้าจอคุณผู้ชมเลยค่ะ ร้านเนื้อทอดสุกเสมอร้านเล็กๆตั้งอยู่ริมหั่นเป็นชิ้นพอดีคำหมักปรุงรสด้วยน้ำตาลน้ำปลาพริกป่นข้าวคั่วซอสปรุงรสและแป้งทอดกรอบคลุกเคล้าส่วนผสมให้ทั่วถึงกันพักไว้ประมาณสองชั่วโมงแล้วค่อยนำหมูลงไปทอดด้วยไฟปานกลางจนสุกเหลืองกรอบใส่ใบมะกรูดทอดลงไปเพิ่มความหอมยิ่งขึ้นทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดของร้านรสชาติเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดกำลังดีค่ะ มาร้อยอย่างแรงกันต่อที่พังงาเลยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปชิมขนมจีนอร่อยอร่อยกันค่ะ ร้านขนมจีนบ้านบางกันริมถนนสายเมืองพังงาตะกั่วป่าหมู่สี่บ้าน หมดเวลาของข่าวเราเรื่องนอกเรื่องข่าวแล้วนะคะยังขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
โอ้โหแต่ละอย่างนี่เห็นแล้วท้องร้องทั้งนั้นเลย
ใช่
ขอจองเนื้อก่อนเลยค่ะเมนู้เนื้อ
โอ คุณผู้ชมอ่ะแต่ถ้าเอาเลือดไหม
ฮะ
เลือด
เนื้อไม่สุก
เลือดต้มเลือดหมูหรือไง
เลือดเลือดหมูเลือดวัวเนี่ยเอาไหมกินสดๆเลยไหม
เฮ้ยไม่ได้
เด็กคนนี้ยังกินได้เลยเก้าขวบแล้วคนในบ้านนะญาติพี่น้องพ่อแม่เขาเห็นเข้าเขาก็ตกใจเพราะเหมือนกับลูกเขาถูกผีเข้าหรือเปล่าจากอาการสั่นขนาดนี้อยู่ในบ้านนะฮะ
ไม่ต้องไม่ต้องเข้าใจ
จัดการเรื่องทำร้ายร่างกายใช่ไหม
เรื่องหนึ่งครับ
กับสองก็คือปปชเนี่ยที่มีหน้าที่ตรวจสอบการทุจริตโครงการต่างๆเนี่ยก็ต้องเข้ามาตรวจสอบทำผิดสเปคทำผิดโครงการแบบนี้บริษัทรับเหมาเนี่ยต้องรับผิดชอบด้วยหรือเปล่าอืม
ใช่ แล้วเป็นเงินภาษีประชาชนนะที่ทำ
อืม
อืม
ถนนเนี่ย
คุณผู้ชมคะไปดูต่อที่จังหวัดชลบุรีค่ะจริงๆเนี่ยเป็นชาวเมียนมาเหมือนกันชาติเดียวกันนึกว่าจะรักสมัครสมานสามัคคีทีนี้คนก่อเหตุเนี่ยอยากให้เพื่อนเฮ้ยเลี้ยงเหล้าหน่อยสิแต่ปรากฏว่าฝั่งเพื่อนนะก็ไม่ยอมเลี้ยงเพราะตังก็ไม่ค่อยจะมีฝั่งคนก่อเหตุโมโหก็เลยไล่ทำร้ายเขาค่ะมีภาพจากกล้องวงจรปิดร่างกายอาจจะเกิดอาการเจ็บป่วยได้ในอนาคตหรือเปล่าส่วนเรื่องความเชื่อก็แล้วแต่ทางครอบครัวว่าจะจัดการยังไงต่อเพราะความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลจริงๆค่ะแต่ว่าถ้าทำแล้วสบายใจโดยที่ไม่ได้เดือดร้อนใครก็แล้วแต่ก็ไม่ว่ากันอย่างเจ้าหน้าที่มูลนิธิเนี้ยค่ะเขาไปทำพิธีจับดวงวิญญาณเร่ร่อนกลางท้องถนนเพื่อเอามาทำบุญต่อให้ดวงวิญญาณที่เคยเกิดอุบัติเหตุทางตามแยกทางสามแพร่งต่างๆไปสู่ภพภูมิที่ดีค่ะ
อืม ครับ ครับ อืม อืม อืม